สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ วันนี้ครับผมกำลังเดินทางไปยังงานอีเวนต์ของแบรนด์ Longines นะครับ ซึ่งเขาจัดงาน Press Meeting สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการอัปเดตนาฬิกานะครับ แล้วก็ดูทิศทางของการตลาดว่าจะเป็นยังไง วันนี้ผมก็เลือกมาเป็นสีของ Longines ครับ เป็นกระเป๋า Clutch ของ Waterford แล้วก็เป็น Double Press ของ Gin Tonic ครับ ตอนนี้มาถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็แต่งตัวกันจัดเต็มมากๆนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเรามาถ่าย backdrop ครับ หลังจากนั้นเขาก็จะมีdrink ให้เราได้เลือกนะครับ ผมก็เลือกเป็นแบบที่มีแอลกอฮอล์ก่อนเลยทีเดียวครับ แล้วเจอใครบ้างเอ่ย ก็จะเจอคุณนัทนะครับ นี่คุณนัทจาก Move Forward นะครับ ก็เป็นผู้ช่วยคนเก่งของผมอีกหนึ่งท่านนะครับ แล้วก็คุณนิดครับจาก Time Machine แล้วก็คุณปอนครับจากปอนรีวิว นี่บรรยากาศของงานนั้นก็เลือกสถานที่ได้อย่างสวยงามนะครับ เห็นวิวของกรุงเทพมหานคร แล้วก็เห็นแบบแม่น้ำอ่านี่เป็นคุณโตนะครับ นี่แล้วก็คุณจ๋าครับนี่ฮะเราเห็นแบบทั้งเมืองเลยนะครับ วันนี้นาฬิกาที่ผมใส่มานะครับ ก็เป็น Master Collection ของ Longines นะครับ ก็เป็นเป็นนาฬิกาส่วนตัวนะครับที่คลาสสิกจริง ๆ นะครับ กับแบรนด์นี้ นี่ total look ของผมนะครับ อืม อันนี้จะมี Pocket Square นะครับ ให้เป็นสีแบบออกฟ้าๆนิดนึงให้เข้ากับธีมงานนะครับ อันนั้นเป็น Hermes นะครับ ก็แต่งตัวมาให้เข้ากับช่วงเวลากลางคืนนะครับ ตอนนี้นะครับคุณโต Brand Manager ของ Longines ประเทศไทยนะครับ ก็กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติครับมีถึงไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จนะครับ ยอดขายทิศทางแล้วก็กล่าวขอบคุณสื่อมวลชน แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์นะครับ แล้วก็แขกที่มาร่วมงานทั้งหมดนะครับ ปีนี้เนี่ย Longines ก็เติบโตขึ้นครับ และแน่นอนครับว่าเราจะต้องได้เจอกับ ซี อี โอ นะครับ นี่นั่นคือคุณมาเจสนะครับ เขาก็จะมีการเปิดวิดีโอ Presentation ครับว่า Longines ตอนนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ ตอนนี้คุณมาเทียสก็ขึ้นบนเวทีครับ เรามาดูลุคกันนิดหนึ่งครับ นี่เสื้อผ้า fitting นั้นบอกได้เลยว่าแบบเป๊ะมากนะครับ
So this is the new, the new Longines uh, Conquest Heritage Central Power Reserve. Uh, we are celebrating this year the seventieth anniversary of uh, the Conquest line. That was Conquest was the first name given to a watch uh, line at Longines
อืม
uh, seventy years ago.
อืม
And what we did here is introduce uh, or reinterpret the design from that time to the to, to our today, uh, let's say, wishes by keeping also the central power reserve
มากเลย
here.
ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองในคอลเลกชันที่ชื่อว่าแบบ Conquest เจ็ดสิบ ปีนะครับ เขามีทั้งหน้าปัดที่เป็นสีนี้แล้วก็เป็นสีนี้นะครับ งานปัด finishing นั้นสวยมากๆ แล้วก็วันที่นั้นนะฮะ อยู่ที่บริเวณ สิบสอง นาฬิกา คือมีcenter ที่สวย แล้วก็ตัวเรือนนะฮะขัด finishing ดีมาก marker อะไรต่างๆ คือแบบดีมากๆ เพื่อนๆชอบสีไหนครับอ่า have two colors or three or have three?
We have actually we have we have three different colors.
Okay.
We have the black one,
อืม yeah
we have the
wow
opalin. This is this like a white one,
yeah like a white นะครับ สีขาว นะฮะ
and this anthracite color
Anthracite.
with uh
Longines use a lot of anthracite color, especially for alligator, right?
yes, we love that.
อื
We love that.
ม
And we also will have two limited uh, pieces, one in yellow gold and the other one in red gold, both limited at seventy pieces.
อือฮึ Size.
Yeah, the size is perfect, thirty-eight millimeters.
Yes.
It's really matching the, the, the today's trend.
อืม
And I believe that this opaline color, this beige color, is also uh, bringing also this vintage
Yeah.
uh, look and touch from the watch seventy years. We have all the te- today's technology inside the watch, giving you five years warranty on the product,
อื ม
the best quality you can find.
Yeah. สวยมาก ๆ ครับ ของจริงคือ finishing is very nice, all the detail. อืม นี่นะ เดี๋ยวให้ดูบนบนมือข้อมือผมนะฮะ นี่สวยงามมาก ๆ เลย This is the first color นะครับ นี่เพื่อนๆครับ สีนี้เป็นสี anthracite. Anthracite is be like a dark gray, something like that.
Yeah, exactly.
อ่า คือเขาจะมีความแบบว่าเป็นสีเทา แต่เป็นเทาที่แบบว่ามีความ elegance มาก ๆ นะครับ ผมว่าก็ดูลึกลับ แล้วก็ดูแบบ classy มาก ๆ นะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบสีดำ black นะครับ นี่เลยต้องเป็นเรือนนี้นะฮะ
Majetek,
นี่
Majetek watch?
สวยมาก สีดำก็สวย
Majetek.
คุณอายชอบสีไหนครับ
ชอบ anthracite ค่ะ
ชอบ anthracite. She love anthracite. อ่า และนาฬิกาเรือนนี้นะครับเพื่อนๆ เขาก็ยังมี Super Luminova นะครับ เป็นสารเรืองแสงครับ ที่โทนสีของเขานั้นจะมีความสว่าง แล้วก็มีความล้ำสมัยนะครับ คือเป็นการผสมผสานได้อย่างลงตัวจริงๆนะครับ นี่ก็จะเป็น อินฟลูเอนเซอร์นะครับ นาฬิกาสวยอาหารดี แล้วก็บรรยากาศของวิวทิวทัศน์นั้นสุดยอดจริงๆครับ และสำหรับหลายๆคนที่จะต้องไปทานดินเนอร์นะฮะ หรือว่าไปทานอาหารในยามค่ำคืนนะครับ Longines เขา Elegant is an attitude นะครับ เวลาเราทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะรวบช้อนนะครับ แล้วก็เฉียง สี่สิบห้า องศาแบบนี้ เพื่อให้บริกรเขาสามารถที่จะเก็บจานนะครับไปได้ง่ายดายนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นน้องพัดนะครับ นี่พิธีกรชื่อดังนะครับ น้องพัดก็บอกว่า ผมไม่เคยรู้มาเลยก่อนเลยนะเนี่ยว่าจะต้อง สี่สิบห้า องศาจริงๆก็คือรวบช้อนเอาไว้นะครับ ในด้านขวาเนี่ยฮะ เพื่อให้เรียกว่า เอ่อ พนักงานเขาเก็บได้ง่ายนะครับ แล้วก็ให้อีกทริคหนึ่งแล้วกันนะเพื่อนๆ ปกติเวลาที่เราจะไปทานแบบสเต็กทานอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ส้อมนะฮะ กับ กับมีดเนี่ยครับ เราจะต้องแบบคว่ำส้อมลงนะครับ องศาก็แล้วแต่ความสวยงามตามตำราในแต่ละสถาบันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราแบบหั่นพวกเนื้อพวกสเต็กอะไรเงี้ย ถ้าเราต้องการที่จะให้ดูแบบดูอีกระดับหนึ่งก็เราจะเลื่อยออกเพื่อน ก็คือเราจะไม่หั่นเหมือนเหมือนเลื่อย เอ่อ ขึ้นลงขึ้นลงนะ เราจะเฉือนออกนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเมนูต่างๆนะครับ จ๊อบพาชิม อันนี้เป็นคุณใหม่นะครับ ซ้ายมือเป็น เอ่อ น้องอายนะครับ แล้วก็ขวามือเป็นน้องนัทนะครับ นี่ทำผมสีแบบ โอ้โห โรเซ่มากๆนะครับ น้องอาย ก็เรียกว่าเสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ มาชมนาฬิกาเรือนใหม่นะครับ แล้วก็พบปะเพื่อนๆครับ วันนี้ก็พร้อมที่จะเดินทางกลับแล้ว ก็หวังว่าวันนี้นะครับ ทุกคนน่าจะได้เห็นนาฬิกาเรือนใหม่ล่าสุดจาก Longines ครับ ยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ